โรงพยาบาลค้อวัง องค์กรแห่งความสุขต้นแบบ ปี 2563 โรงพยาบาลค้อวัง เป็นโรงพยาบาลชุมชนระดับทุติยภูมิ ขนาด 30 เตียง มีบุคลากรรวม 108 คน มีผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นผู้บริหารสูงสุด และแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาล จากหัวหน้าหน่วยงานต่างๆ จำนวน 12 คนเป็นทีมนำ เพื่อให้การดูแลผู้รับบริการที่มีคุณภาพและความปลอดภัย เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน วิสัยทัศน์ โรงพยาบาลคุณภาพ ประชาราษฎร์สุขภาพดี ภาคีเครือข่ายเข้มแข็ง พันธกิจ ประกอบด้วย 4 ข้อดังนี้ 1. พัฒนาระบบบริการของโรงพยาบาลค้อวังให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน 2. พัฒนาบริการสุขภาพเชิงรุกให้มีคุณภาพเพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดี 3. ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน 4. พัฒนาสมรรถนะและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของบุคลากร
ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ภานุพันธ์ธนพรหมสินชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค้อวังนะครับ สำหรับเพื่อการขับเคลื่อนโรงพยาบาลค้อวังเนี่ยให้บรรลุวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลนั้น ปัจจัยที่สำคัญก็คือทรัพยากรบุคคลครับ ซึ่งเราต้องพัฒนาให้คนเนี่ยมีความทั้งเรื่องของความเก่ง ดีแล้วก็มีความสุขในการทำงาน ซึ่งถ้าหากคนเรามีความสุขแล้วเนี่ยก็จะมีพลังในการที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้ประสบความสำเร็จ สุดท้ายผลลัพธ์การทำงานก็จะตกอยู่กับผู้ป่วย ซึ่งจะได้รับการดูแลที่ดีนะฮะ ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็คือประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข แล้วก็ระบบสุขภาพยั่งยืนครับ
กระบวนการขับเคลื่อนองค์กรแห่งความสุข 5 ขั้นตอนประกอบด้วย 1. การประเมินความสุขบุคลากรและสุขภาวะองค์กร 2. การวิเคราะห์และแปลผลการประเมินความสุขบุคลากรและสุขภาวะองค์กร 3. การจัดทำแผนขับเคลื่อนองค์กรแห่งความสุข 4. การดำเนินงานตามแผนขับเคลื่อนองค์กรแห่งความสุข 5. มีความก้าวหน้าของการขับเคลื่อนองค์กรแห่งความสุขที่เป็นรูปธรรม
สำหรับการขับเคลื่อนโรงพยาบาลค้อวังให้เป็นองค์กรแห่งความสุขนะครับเราได้นำมาตรฐานองค์กรแห่งความสุข แล้วก็ผลการประเมินความสุขหรือว่า Happinometer เนี่ยมาใช้เป็นประเด็นในการพัฒนา โดยในปี 2562 เนี่ยเราพบว่าประเด็นที่ไม่ผ่านเนี่ยมี 4 ด้านด้วยกันนะครับ ก็คือด้านการเงิน ด้านการผ่อนคลาย ด้านสมดุลชีวิต และก็ด้านสุขภาพดีนะครับ โดยเราได้นำทั้ง 4 ประเด็นเนี่ยเข้าประชุมในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารของโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ได้มีการแต่งตั้งนะครับคณะกรรมการเพื่อขับเคลื่อนงานในแต่ละประเด็นนะครับ
มีการจัดโครงการทั้งหมด 13 โครงการ เพื่อมุ่งสู่องค์กรแห่งความสุข ได้แก่ 1. โครงการบุคลากรยุคใหม่ใส่ใจการจัดทำบัญชีครัวเรือน 2. โครงการผ่อนคลายดีชีวีมีสุขด้วยคุณธรรมรักเหนือรัก 3. โครงการจัดสวัสดิการเยี่ยมป่วยและสนับสนุนเค้กวันเกิด การร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์ การแข่งขันกีฬาหน่วยงานและภายนอก 4. โครงการส่งเสริมการทำบุญตักบาตรในหน่วยงาน 2 เดือนต่อครั้ง 5. การจัดตั้งคณะกรรมการรับข้อร้องเรียนจากตู้ความเสี่ยงด้านบุคลากร คณะกรรมการบริหารรับกระทู้สดปัญหาหน้างานจากการประชุมประจำเดือน 6. การส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรมีพฤติกรรมตามประกาศอัตลักษณ์โรงพยาบาลค้อวัง บริการด้วยใจ ใฝ่สามัคคี มีความรับผิดชอบ 7. โครงการเค็มน้อยอร่อย 3D ดำเนินการในโรงพยาบาลและในชุมชน มีจิตอาสาตรวจวัดความเค็มที่บ้าน 8. โครงการบุคลากรต้นแบบ เพื่อเชิดชูให้กำลังใจบุคลากร และถ่ายทอดประสบการณ์ ทักษะการปฏิบัติงานของบุคลากรต้นแบบ ให้แก่ผู้ร่วมปฏิบัติงาน ให้เกิดความปลอดภัยและความพึงพอใจกับผู้บริการ
เพื่อให้การดูแลผู้ป่วยของโรงพยาบาลให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ในส่วนของกลุ่มการพยาบาล เราได้มีการพัฒนาบุคลากรพยาบาลให้มีความสามารถในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มโรคสำคัญ เช่น ในผู้ป่วยติดเชื้อในกระแสโลหิต ผู้ป่วยสโตรกผู้ป่วยสเตมมี่ และก็ผู้ป่วยตกเลือดหลังคลอดนะครับ เราได้มีการพัฒนาให้บุคลากรมีสมรรถนะตามเกณฑ์โดยมีการประเมินสมรรถนะของบุคลากร นอกจากนั้นเรามีการส่งเสริมให้มีบุคลากรต้นแบบในการดูแลผู้ป่วย อย่างเช่น การส่งเสริมให้บุคลากรมี สมรรถนะในการเย็บแผลการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำนะครับ ที่ยังมีปัญหาอยู่ เราได้ ให้บุคลากรที่เป็นต้นแบบได้ถ่ายทอดให้บุคลากรอื่น ให้มีความสามารถในการ ใช้เทคนิคในการให้บริการพยาบาลดังกล่าวด้วยนะครับ
ต้นแบบด้านพฤติกรรมบริการ หมอในดวงใจให้บริการดี
สิ่งที่ผมทำอยู่แล้วคิดว่ามันดีนะครับ คือผมคิดว่าเวลาตรวจคนไข้อย่างนี้ครับ ผมพยายามจะมองปัญหาของคนไข้ให้เจอที่ไม่ใช่ตัวโรคเขาด้วยนะครับ เพราะนั้นมันเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่จะช่วยในการรักษาเขาเหมือนกัน ถ้าเราไขออกว่าคนไข้เขา มีปัญหาอะไรนอกจากตัวโรคเนี่ย มันจะช่วยด้านตัวโรคเขาด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมพยายามนำมาใช้กับการรักษาคนไข้เสมอนะครับ เราคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนถ้าได้ลองนำไปใช้นะครับ
ต้นแบบด้านบริการด้วยใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนามณีบูรณ์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ได้รับคัดเลือกเป็นต้นแบบด้านการบริการ ด้วยใจ ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ในการทำงาน ในการดูแลการรับบริการผู้ป่วยดุจญาติมิตร ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจและมีความสุขมากค่ะ
ต้นแบบด้านจิตอาสา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธัญพัฒน์ทองมูล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ได้รับการคัดเลือกเป็นพยาบาลต้นแบบ จิตอาสานะคะ ดิฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของโรงพยาบาลโดยที่ไม่มีการร้องขอ ทำด้วยความเต็มใจ ในส่วนของชุมชนก็ได้ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสต่างๆ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งก่อให้เกิดความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ องค์กรมีความสุขและชุมชนเกิดความเอื้ออาทรต่อกัน
ต้นแบบด้านการเก็บออม คนดีศรีสาธารณสุข
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุมาลีคมขำเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการทำงานที่แผนกผู้ป่วยนอกได้รับการคัดเลือกเป็นพยาบาลต้นแบบด้านการเก็บออม หลังจากที่ดิฉันได้เข้ารับการอบรมในโครงการบุคลากรยุคใหม่ใส่ใจการจัดทำบัญชีครัวเรือน ดิฉันก็ได้รับความรู้ในการเก็บเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอ่งชีวิต แล้วก็ในเรื่องของการเก็บออม แล้วมาจัดทำบัญชีครัวเรือน เมื่อก่อนดิฉันจะมีปัญหาด้านการเงิน แต่หลังจากที่ดิฉันได้รับการอบรมนะคะ ก็ได้จัดทำบัญชีครัวเรือน แล้วก็มาอุดรอยรั่วจากโอ่งชีวิตทำให้ไม่มีปัญหาด้านการเงินนะคะ แล้วก็ครอบครัวก็มีความสุขมากค่ะ
ต้นแบบด้านการทำหัตถการ เช่น เย็บแผลสวยงาม ทำคลอดเก่ง ให้สารน้ำทางหลอดเลือดในเด็กและผู้ใหญ่
สวัสดีครับ ผมนายอนิรุทธชัยเสนา เป็นเจ้าหน้าที่เวชกิจฉุกเฉินประจำห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลค้อวัง วันนี้ได้รับการคัดเลือกเป็นบุคลากรต้นแบบในการทำหัตถการเย็บแผลสวยงามครับ ผมรู้สึกภูมิใจและมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเดนภาบุญจันทร์ เป็นพยาบาลวิชาชีพ ปฏิบัติงานที่หอผู้ป่วยในโรงพยาบาลค้อวังค่ะ ดิฉันได้นำประสบการณ์ในการให้สารน้ำนะคะ ไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนร่วมวิชาชีพ เพื่อที่จะให้เพื่อนร่วมวิชาชีพนะคะ ปฏิบัติ ให้กับผู้ป่วยได้เกิดความพึงพอใจและก็เกิดความปลอดภัยค่ะ
9. โครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรกลุ่มเสี่ยงสูง โรคเซปซิส AMI สโตรก และ PPH 10. โครงการตลาดสดสีเขียว
ค่ะวัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้ก็คือเป็นการสนับสนุนเกษตรกร ให้มีการผลิต ผักปลอดสารพิษเพิ่มมากขึ้นนะคะและก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรค่ะ อีกทั้งเป็นการส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่และผู้มาใช้บริการโรงพยาบาลค้อวังของเราได้บริโภคอาหารที่ปลอดสารพิษปลอดภัยและก็ เป็นการส่งเสริมให้ทางโรงพยาบาลค้อวังนะคะมีผักที่ปลอดสารพิษในการ ทำอาหารให้กับผู้ป่วยค่ะ
11. โครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบุคลากร 12. โครงการเยี่ยมบ้าน 13. โครงการจิตอาสา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ความสุขโดยรวมของบุคลากรเพิ่มขึ้นทุกด้าน ด้านการเงินจากร้อยละ 50.79 เป็นร้อยละ 61.80 ด้านการผ่อนคลายดีจากร้อยละ 54.20 เป็นร้อยละ 65.20 ด้านสมดุลชีวิตจากร้อยละ 59.67 เป็นร้อยละ 68.80 ด้านสุขภาพบุคลากร สุขภาพดีอยู่ในเกณฑ์ปกติเพิ่มขึ้น ปี 2561 ร้อยละ 50.60 ปี 2562 ร้อยละ 60.20 ปี 2563 ร้อยละ 67.59 BMI เกินลดลง ปี 2561 ร้อยละ 19.36 ปี 2562 ร้อยละ 24.70 ปี 2563 ร้อยละ 18.25 อัตราคงอยู่ของบุคลากรเพิ่มขึ้น ปี 2561 ร้อยละ 97.00 ปี 2562 ร้อยละ 99.00 ปี 2563 ร้อยละ 100 อัตราความพึงพอใจผู้ป่วยนอกเพิ่มขึ้น ปี 2561 ร้อยละ 81.50 ปี 2562 ร้อยละ 85.27 ปี 2563 ร้อยละ 86.60 อัตราความพึงพอใจผู้ป่วยในเพิ่มขึ้น ปี 2561 ร้อยละ 0.02 ปี 2562 ร้อยละ 85.27 ปี 2563 ร้อยละ 97.33 ข้อร้องเรียนเรื่องพฤติกรรมบริการลดลง ปี 2561 3 ครั้ง ปี 2562 7 ครั้ง ปี 2563 2 ครั้ง ผลลัพธ์ด้านเข็มมุ่งโรคเสี่ยงสูงดีขึ้น 1. อัตราเบาหวานควบคุมได้ดี ปี 2561 ร้อยละ 26.11 ปี 2562 ร้อยละ 30.76 ปี 2563 ร้อยละ 35.50 2. อัตราผู้ป่วยมีภาวะ septic shock ปี 2561 ร้อยละ 49.78 ปี 2562 ร้อยละ 45.45 ปี 2563 ร้อยละ 7.69 3. ร้อยละผู้ป่วย AMI ได้รับการตรวจคลื่นหัวใจภายในเวลา 10 นาที ร้อยละ 100 4. ผู้ป่วยสโตรกและ STEMI ที่มาโรงพยาบาลด้วยระบบ Fast Track เพิ่มขึ้น ปี 2561 ร้อยละ 14.28 ปี 2562 ร้อยละ 34.88 ปี 2563 ร้อยละ 66.60 5. อัตราการเกิดภาวะช็อกจากการเสียเลือดหลังคลอดลดลงเป็นศูนย์ ผลงานเด่นและความภาคภูมิใจ 1. องค์กรแห่งความสุขต้นแบบปี 2563 2. ผ่านการรับรองคุณภาพ HA ขั้น 3 Accredit 3. ผ่านมาตรฐาน LA ห้องปฏิบัติการ 4. Green and Clean Hospital ระดับดีมาก plus 5. ผลงาน R2R ดีเด่นประเทศไทย ปี 2558 เรื่องการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครในการดูแลผู้ป่วยเบาหวานที่บ้าน ปี 2563 เรื่องการพัฒนาเชิงระบบการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน 6. รางวัลคนดีศรีสาธารณสุข ปี 2561 เป็นองค์กรสร้างงานประสานสุข ค้อวังยุคพัฒนาพาแก้ไข ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่เบิกบานใจ สู่เส้นชัยคุณธรรมนำคุณภาพเอ่ย